เอ้ย เอ้ยโห อะไรวะเนี่ย นี่แม่งอันตรายจริงวะเนี่ย เอาล่ะสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth และเราก็อยู่กันในเกม Ark Survival Evolution กันอีกรอบแล้วนะครับ อ่า เป็นไงบ้าง part ที่แล้ว ได้นกยักษ์แล้ว <laughs> ก็ part นี้ที่มายืนจ่อตูดอยู่อย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ มารอเก็บขี้มัน เพราะว่าวันนี้เราจะไปจับด้วงขี้กัน คือพวกด้วงเนี่ยมันจะต้องใช้อึไดโนเสาร์นะครับในการจับยิ่งก้อนใหญ่ยิ่งจับได้เร็วเนาะแล้วก็ตัวด้วงเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ถ้ามันได้กินอึเนี่ยเป็นอาหารแล้วกดให้มันตั้งค่าให้มันแบบว่าหากินด้วยตัวเองนะครับ แล้วทีเนี้ยมันก็จะผลิตปุ๋ยกับน้ำมันออกมานะครับไอ้น้ำมันนี่ไม่แน่ใจนะ แต่มันผลิตปุ๋ยแน่ๆ ซึ่งเดี๋ยวปุ๋ยเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ปลูกต้นไม้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปลูกต้นไม้แล้วก็เอาพวกพืชผักที่ได้เนี่ยมาผสมอาหารนะครับ แต่ตอนนี้รออึกันแป๊บนึง อ่า ทีนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็แค่ไปที่ถ้ำแล้วก็เข้าไปหาจับด้วงมา ถ้ำที่เราจะไปมันจะอยู่ประมาณตรงนั้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะยังอยู่ตรงนั้นจริงๆไหมนะ เพราะว่าก็ไม่ได้ไปมานานมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูกัน อ่า นี่ไง เราเจอทางเข้าถ้ำแล้ว เราจะเอานกยักษ์ไว้แถวๆนี้แหละ เอ๊ะ ตัวอะไรมันขู่เราจังเลยอะ อ่า ไอตัวเล็กนี่ โอเค นี่แน่ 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 โอ้ ลงพื้นได้แล้ว เอาเว้ย ทำไมนกไม่ยอมลงพื้นล่ะ ให้มันบินไว้ก่อนแล้วกันนะ ถ้ามันไม่ยอมลง ยังไงก็ปลอดภัยด้วย ไป เปิดไป อึ๊บ อื้อ อืม อยู่ไหนนะ ตอนนี้มีเปล่า โอ้ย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  ไปทางนี้ ไปทางนี้ อ๋อ ตันอีก ถ้ำนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับ ที่ดูมาในวิกินะ เขาบอกว่ามันเป็นถ้ำที่สามารถจับด้วงได้ง่ายนะ โอ้ยเฮ้ย เหี้ย ตกใจหมด เออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่ไม่อันตรายจริงเนี่ย เราต้องดูดีๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่กัดด้วงตาย เออ โอ้ย ลองมาทางนี้ก่อน นั่นคืออะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ มีน้ำด้วย เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า ตรงนั้นมีอะไรบ้าง อ้าว ไม่ใช่อันนี้ อืม เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เหมือนจะมีแค่พวก artifact ให้ไปเก็บ โอเค ด้วงจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ เอ้ย เอ้ยโห อะไรวะเนี่ย นี่แม่งอันตรายจริงวะเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้โหมีโดดลงมาจากหลังคาอีก นี่มันแมงมุมขยุ้มหลังคาของจริง <laughs> โอ้ย ไม่อันตรายนะครับ อ่า แฮชแท็กไว้ว่าไม่อันตรายครับ อืม ขอบคุณมากนะวิกิ อันนี้ก็เลื้อยติดจังแล้ว เออ เออ จริงๆมันต้องอยู่แถวนี้แล้ว มันจะอยู่แบบว่า ใจกลางเนียนๆไปกับ เอ่อ ธรรมชาติอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่มีฮะ โว้ว นี่อะไรเนี่ย มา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  ต่อคิวกันมาเลยหนุ่ม เฮ้ย มีโดดลงมาจากหลังคา เอาอีกแล้ว เออ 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 เอาไปตัวติดด้วย เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงนะ เด็กติดถ้ำ เออ ไปช่วยและจ้า เออ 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 ทีนี้เราจะขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงอ่ะ อาจจะขึ้นไปไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไร บอกว่าด้วงจะอยู่ในโซนธรรมชาติแบบนั้นนะครับ แต่ว่า เหมือนเราจะยังไม่เห็นเลยนะ หรือว่าเรากัดตายไปแล้วเนี่ย โอ้ เฝ้าเหรอ เฝ้า เฝ้า ทางนี้มีไหม โอเค ไม่มีเก็บก่อนดีกว่า เดี๋ยวภาพมันจะมึน Artifact ไป เอ๊ะ ลงไปไหนหมดนะ ขอไปสำรวจฝั่งนู้นก่อน เอ้ยชึบ เอ้ยเอ้ยยา เอาติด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  เฮ้ย อ่าโอเค ไม่มีอะไรเลยเหรอ อ๋อมีแค่กล่อง อ๋อยอตะขาบยักษ์ มีแค่นี้เหรอ ไม่นะ อืมแต่เมื่อกี้มันมีทางไปอ่ะเราจะไปยังไงดี ลงน้ำไปก่อนแล้วกันเราไปขึ้นฝั่งนู้นเลยดีกว่า เฮ้ยเลยไปเนี่ย โอเค โอ้โอ้เอาอีกแล้ว เออ เออ เออหู หูดูผงปิรันย่านี่ดิ <laughs> เฮ้ยมาเด้มาเด้เออมึงมาเด้มาเด้จะทำไมวะฮะฮะ ฮะ จะทำไมครับ เออเออ เริ่มเยอะแล้วนะเริ่มเยอะแล้วนะ หมดยังหมดยังหมดยัง หมดยังเอาเหลืออีกตัวหนึ่ง เออ เอายังไม่หมดอีก มามาให้หมดเลยมา ไอตัวนี้มันกัดไปโดนสักทีอ่ะ โอ้ยมันตุ๋ยอะมันตุ๋ย ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวออกซิเจนหมด โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง เอาออกซิเจนก่อน มันมันกัดจังเลยวะเราจะ หมุนไม่ตีมันยังไงเนี่ย รู้แล้ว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  นี่แน่ อยู่ไหน หายไปละ สงสัยจะเดสมอลเล่ไปแล้วนะ ไปกันต่อเมื่อกี้ที่เราโดนแมงมุมตุ๋ย นี่ เหมือนนี่จะเป็นคนละห้องกันเลยนะครับ แต่ผมผมไม่อยากจะลงน้ำไปอีกแล้วอะ <laughs> นี่ไงนี่ไงโอ้ รุมเลยเว้ย เออเออ โอ้ได้คิตตินเยอะมาก เนี่ยจริงๆด้วงขี้มันจะอยู่แถวนี้นะครับ เก็บกล่องก่อน อ่า ครับ ครับขอบคุณมากครับ <laughs> มันต้องอยู่แถวนี้สิ ดูก่อนต้องค่อยๆอย่าตีผิด อือ โอ้เยอะมาก เมื่อกี้เหมือนเห็นมีอีกตัวหนึ่งแอบอยู่ตรงนี้ ฮันแน่ ไอ้หนุ่ม ทางนี้เป็นทางขึ้นหรือเปล่า แมงมุมมันแอบในกำแพงด้วยด้วยเหรอ ว้าว อันนี้คือแมงมุมยุคไดโนเสาร์นะครับ มันว่ากันว่ามันแอบในกำแพงได้ด้วยนะครับ คืออย่างที่เห็นเมื่อกี้เลย <laughs> อ่ะ นี่เรามาตรงไหนแล้วเนี่ย อ่ะ เราอ้อมกลับมาที่เดิมเหรอ เออ เออ ไอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไง เจอแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวขอวิ่งหลบก่อน อย่าเข้าใกล้ด้วงมากเกินไปนะ ไม่งั้นมันจะกัดเราได้ แต่เราต้องมาดูตรงนี้เผื่อด้วยว่ามีตัวอะไรซุ่มอยู่ไหม อย่างเช่นไอ้นี่ โอเค ไม่มีแล้วใช่ไหม เอ้ย เนียนเลยนะ เนียนเลยนะ โอเค น่าจะมีตัวนั้นครับ แล้วก็อาจจะมีอีกหนึ่งตัวนะ เพราะว่าเขาบอกว่า ด้วงจะมีหนึ่งถึงสองตัวนะครับ ต่อถ้ำ ต่อรอบของการเกิดด้วยนะ แล้วเราก็ต้อง เอาอึไว้ช่องสุดท้ายมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็หมอบก้มๆแบบหมอบ แบบคานเข้าไปเลย แล้วก็ไปกดให้อาหารที่ข้างหลังมันนะครับ เห็นไหม มันจะมีให้กด E เนี่ย ปึ๊บ ได้แล้ว อ่า แล้วเราก็แค่ หิ้วมันไปอย่างนี้เลย <laughs> ง่ายอย่างนี้เลย ดูดิ หิ้วทิ้งไปอย่างนี้เลย อ๋อ ดูน้องด้วง อ่า ก็ไม่ได้น่ารักเลยนะเนี่ย <laughs> วางก่อน ทีนี้เราทำอย่างนี้ได้ไหม เก็บน้องด้วง ชึบ อ่า ได้นี่หว่า อ่างั้นก็กลับกันเลยดีกว่า เรากลับไป สร้างคอกทิ้งเอาไว้ แล้วก็สร้างเรือนกระจกไว้ด้วยครับ เพราะว่าเรือนกระจกนี่เราจะไว้ปลูกต้นไม้อะเนาะ อ่า ถึงบ้านแล้ว รวดเร็วทันใจ อ่า ได้แล้ว ทีนี้เราจะสร้างตรงไหนดี เพราะว่าตรงนู้นจะให้เป็นห้องเลี้ยงเบบีใช่ไหม อืม ไว้แถวนี้แล้วกัน อึ๊บ น่าจะพอนะ ห้องเท่านี้ ผมคิดว่า น่าจะพอแหละ ถ้าไม่พอก็ค่อยว่ากัน อ่า นี่แหละ ใช้พื้นที่อย่างมีประโยชน์สูงสุดนะครับ เราต้องวางเครื่องอันนี้ด้วย แล้วก็มีนี่ด้วย รั้ว โอเค ตรงนี้น่าจะเสร็จละ แล้วก็ผมเตรียมมาอีกนิดหน่อยนะครับ เอาไว้ล้อม เพราะว่าผมคิดว่า น่าจะห้อง น่าจะต้องมีห้องเลี้ยงไอ้นี่ด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอตัว หอยทากนะครับ น่าจะต้องเลี้ยงตัวหอยทากด้วย เพราะว่า ตัวหอยทากเนี่ย มันก็ มันก็จะผลิตพวก เอ่อ cementing paste ให้เรานะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งหาชิตินเจลาตินอะไรพวกเนี้ยมาผสมเอง เราจะได้ไม่ต้องหาพวกชิตินเจลาตินมาผสมเองนะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้ นี่ ไปเลย ไอ้ดวงขี้ แล้วก็อึยัดเข้าไป อ๋อ แล้วก็ด้วงตัวเนี้ยครับ พอได้มาไม่ต้องสนอย่างอื่นเลยนะครับ อัพน้ำหนักเพียวๆเลย มันจะได้บรรจุได้เยอะๆนะครับ เห็นไหม อย่างเงี้ย สองก้อนเต็มละ แล้วเราก็ตั้ง นี่ เปิดใช้งานให้มันแบบว่าเดินหาเองครับ แบบเดินหาอาหารเองอะไรเงี้ย แล้วมันก็ทีนี้มันก็จะผลิตน้ำมันให้เราแหละ เปิดแล้วใช่ไหม โอเค เนี่ย แล้วก็ปล่อยไว้งี้เลยครับ เดี๋ยวมันก็จะผลิตให้เราเรื่อยๆ ทีนี้ ผมว่าเดี๋ยวเราไปสร้างเรือนกระจกทิ้งเอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราต้องหาคริสตัลเพิ่มด้วย แล้วก็ part หน้าเราก็จะได้ไปลุยถ้ำที่สองกันต่อเลยนะครับ ไง จะได้แบบว่าเก็บสองถ้ำเลย <laughs> อ่า ทีนี้เราก็ได้แล้ว เอาประตูไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน อ่า อ้าว ขาดอันนึงอีก เฮ้ย อ่า ครบแล้ว อ่า เป็นไง ดูดีแล้ว ดูดี ดูดี อ่า Greenhouse Effect <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้มากนะครับ <laughs> part นี้ก็อาจจะไม่สั้นไม่ยาวเกินไปเนาะ พอดีพอดี แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราก็จะไปตะลุยอีกถ้ำหนึ่งเลย ก็จะได้เป็นถ้ำละคลิปไปนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ย เอ้ย คลิปหน้าเนี่ย อาทิตย์หน้าอะไรล่ะ อู้ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ย เราก็จะมาวางของข้างในนี้กันนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าจะปลูกอะไรกันบ้าง แล้วก็ part ต่อจากนั้นนี่ผมคิดว่าอาจจะ ไปลองบินหา T-Rex อีกสักตัวหนึ่งเพราะว่าผมอยากได้ T-Rex เพศผู้นะครับเนาะเนาะดีไหมดีไหมดีไหมเออผมคิดว่าอยากได้ T-Rex เพศผู้นะจะได้เอามาลองเพาะพันธุ์ดูสักครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบกันไว้เท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะบอกกันหรืออยากจะให้ผมทำอะไรต่อนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างนี้ได้เลยนะคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเนาะงั้นวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้านะครับบ๊ายบาย